ฮู้กฎหมายกูคนพี่น้องฮะ
ครับครับ
คนที่ฮู้ดีที่สุดก็คือทนายความ อันเนี้ยคือจบกฎหมายมาอ่าซึ่งจะจ้างบ่จ้างแหมเรื่องหนึ่ง แต่ว่าพี่น้องควรจะขอคำแนะนำแล้วเปิ้นจะแนะนำคือโดยเฉพาะของเมืองน่านผมกำกับมาผมค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างอ่าอ่าซีเรียสพอสมควรในเรื่องที่จะฮื้อทนายคือคำแนะนำกับพี่น้องเจ้าบ้าน
อ๋อครับ
บางทีอ่ามาวันเนี่ยถ้าเฮาอยู่เขาจะย่างโละไปโละมาเพื่อคือคำแนะนำเปิ่นด้วยซ้ำท่านบ่ต้องขวนนะพี่น้องเนอะอ่าเจอแล้วครับเจอแล้วครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่ออันสภาพที่ทนายความอะครับที่อยู่อยู่ตะไดนะครับในศาลนะครับ
อ่าสภาทนายความจริงๆอยู่ที่สำนักงานของทนายความตะวันส่วนนั้นที่อยู่ใต้คลินิกหมอชูศักดิ์แต่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยจะมีทนายความอยู่เวรที่อ่าตึกหน้าเอาเข้าไปที่ตึกแรกนะฮะศาลจังหวัดน่านจะมีสองตึกตึกหน้าเหมือนว่าอ่าตึกคดีศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดน่านตึกหลังเป็นศาลจังหวัดอ่าเขาเดินเข้าไปทางซ้ายมือจะมีห้องพักทนายความอยู่หันเข้าใจว่าต้นปีเดี๋ยวนี้
ครับ
เขาได้รับความกรุณาของจากศาลจังหวัดน่านคือออกอ่ามามาอยู่ที่ที่อาคารน้อยๆที่ที่ข้างพระฮะนะก็ฮะด้านตะวันอ่าด้านตะวันตกของศาล
อ๋อต้องนอกไปเลยนะครับ ครับ
ไปนะครับ
อ่านั่นๆๆไปหาได้เลย หรือว่าอ่าไปไปแล้วไปเจอทนายเปิ่นบ่บ่ช่วยเหลือบ่ให้ความร่วมมือตันร้องเรียนมาที่ผมได้เลยฮะอ่าผมเป็นประธานสภาทนายความของจังหวัดน่านศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ห้า แปด เก้า สี่ ศูนย์พี่น้องฮะอ่ายินดีตัวผมเองถ้าถ้าเขาพอมีเวลาเขามักจะไปย่างเพื่อขอคำแนะนำไปอย่างต่างๆกัน
ครับ ท่านท่านมีหยังอยากจะสอบถามก็ครับ
ฮะ
ผมสอบถามไปเองนะครับ
อ๋อครับผมครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ครับ
ไปนั่งบางครั้งบาหารหมูนะครับเนาะ
ก็หมายหมายถึงว่าท่านเข้าประตูไปเนี่ยมันจะย่างเข้าไปตั้งหลังผู้น้อยหนึ่งนะครับพอไปปะเนี่ยจะไปปะเจ้าหน้าที่เอ่อรปภ
อ๋อครับ อ่า ประชาสัมพันธ์อ่ารปภประชาสัมพันธ์
เอ่อแล้วกันครับแล้วครับ นะครับ ไปก็จะถามว่าสำนักงานของทนาย
อ่า อาสา
อาสาเนี่ยเปิดอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดจะจะช่วยแนะนำให้ครับ
อ่า ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ ครับผม
ศาลคือสถานที่ราชการราชการคือคือคือส่วนรวมที่เพื่อเพื่อส่วนรวมเพื่อสาธารณะต่างๆสถานที่ราชการตันเข้าไปได้ฮะถ้าตันมีเจตนาดี
พี่ตะวันครับใน
อ่าไปขอคำแนะนำ
ในประเด็นเรื่องของลักทรัพย์
อ่า
สมมุติว่าอย่างที่ผมยกตัวอย่างตะกี้ว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเอาเงินลักทรัพย์ไปประกันไว้มือหนึ่ง
<chuckles> ครับ ครับผม
เรื่องของตรวจปะชีสีม่วง
อ่าอ่าสมมุติอ่า
แล้วก็เปิ่นก็ฮือออกมาบำบัด
ครับผม
อยู่ที่บ้าน
ครับ
นะครับว่าโดยการประกันนี่แหละ
ครับ
สมมุติว่าน้องคนนี้ผ่านไปได้สักเดือนหรือสองเดือนเนี่ยเปิ่นไปตรวจปะแหม
อ่า
เอาเป็นเป็นจะได้ครับลักทรัพย์
กำ กำนี่ล่ะเอ่อพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเปิ่นก็จะมองว่าเอ๊ะผู้ต้องหานี่มีพฤติกรรมที่ยังเหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิม
เออเหมือนการทำผิดซ้ำซาก
ครับ
กำนี่เปิ้นจะเนี่ยจะได้ฮู้ก็ฮะเปิ้นก็จะคืนหลักทรัพย์ไปแม่นก็เปิ้นดำเนินคดีทีหลังแล้วตอนหลังนี่เปิ้นอาจจะบ่ฮื้อประกันแหมก็ได้
เออ
เออกำนี่เปิ้นจะต้องถูกขังละ
ครับ
เออเพราะว่าอย่างนั้นเพราะอาจจะทำผิดซ้ำซากหรือมีพฤติกรรมเหมือนเก่าถ้าหากปล่อยไปเนี่ยเกิดว่าไปทำความผิดหนักกว่านั้นจะทำเกิดความเสียหายต่อสังคมส่วนรวมเปิ้นก็จะถอนประกัน
อา ถอนประกัน
เออจะคืนหลักทรัพย์หรือกรณีที่นายประกันหันว่าเอ๊ะดูแล้วหลายประกันดำเนินการถอนประกันก็ได้ฮะ
ครับ
โดยนำผู้ต้องหามาคืนให้กับพนักงานสอบสวน
อ้อ
อ่าต่างก็จะได้เงินหรือหลักทรัพย์คืนไป
ครับ
เพราะอย่างฮะเพราะว่าถ้าปล่อยอยู่ตั้งนอกเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวเองตัวเก่ากับสังคมส่วนรวมหันก็ฮะ
อืม
อ่าเพราะนั้นอ่าพี่น้องที่ได้รับการประกันตัวมาต้านบ่ดีไปคิดนะครับว่าเปิ่นปล่อยแล้วบ่ได้หลุดบ่ได้หลุด
<chuckles> ครับ
ถาวรเปิ่นฮ้องว่าปล่อยชั่วคราวนี่คือภาษากฎหมายเปิ่นฮ้องว่าการปล่อยชั่วคราวแต่ภาษาบ้านเฮาฮ้องประกันบางบางคนเนี่ยพอถูกจับมาถึงศาลหรือถึงโรงพักถึงอย่างนั้นพอเปิ่นประกันตัวออกไปบ้านโอ้สบายละเปิ่นปล่อยละ
ปล่อยปอา ครับ อืม
หารู้ไหมว่าเปิ่นปล่อยตัวเก่าแต่เปิ่นเอาหลักทรัพย์ไปขังแตน
ไปขังแตน
บางคนบ่มีหลักทรัพย์เอาตำแหน่งปีน้องซึ่งเป็นข้าราชการไปขังแตนหันก็ฮะเพราะนั้นถ้าท่านทำความผิดหรือไปทำลายพยานหลักฐานหรือว่าอ่าไปอันอย่างต่างๆลบหนีต่างๆคนที่จะจะเสียหายแตนตัวเก่าคือคนที่ประกันนั่นแหละหลักทรัพย์ต้องถูกริบแน่นอนนะพี่น้องเออ
ครับ ประเด็นประเด็นเรื่องของปีตะวันยกตัวอย่างก็คือในกรณีที่เขาไปทำความผิดเพิ่มเนี่ย ตำรวจเปิ่นจับ แต่ว่าประเด็นที่หลังจากที่ไปประกันแล้วเนี่ยหนี
อ่า
อ่า ปะโทไปละ หายแซบไปโลหาไหน
นี่อันอันดับแรก
อ่า ครับ
อ่าเปิ้นจะแยกก็คือออกหมายจับ
ออกหมายจับ
อ่าอันดับสองคือปรับนายประกัน
นะครับ เอา
ตามสัญญา
สมมุติเอาลักทรัพย์ เอาเอาโฉนดปีตะวัน
เออ เอาโฉนดไว้โฉนดนั่นราคาหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
แต่ไปประเมินแล้วได้ราคาหนึ่งล้านนะเอาไปประกันตัวอ่าพนักงานสอบสวนตีราคาทรัพย์อ่าลักลักประกันนี่แค่หนึ่งหมื่นบาทนะครับเปิ้นก็จะปรับนายประกันจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
ครับ อ๋อ ครับ
ถ้าหากนายประกันบ่เอาเอ่อเงินไปชดใช้หนึ่งหมื่นบาทอ่าขั้นตอนก็คือจะต้องเอาลักทรัพย์ประกันนั้นไป
ลักทรัพย์ ขายทอด
ขายทอดตลาด
นั่น เพื่อเอาหนึ่งหมื่นนั่นน่ะ
เอาเงินหนึ่งหมื่นบาทมาชำระกับหลวง
ครับ
บ่ได้บ่ได้อยู่ที่ร้อยตำรวจโทร้อยเอกร้อยตีคนนั่นแต่เงินนี่เข้าหลวงฮะเพราะว่าผิดสัญญาประกันท่านก็ฮะ
เออๆ ๆครับ ครับ เออ
เออท่านก็ครับเพราะนั้นพี่น้องดีที่สุดคือเขาสื่อไปสื่อมาคนทำผิดแล้วหู้ตัวแล้วกลับใจสังคมนี่เป็นยกย่อง
ครับ
แต่คนทำผิดแล้วบ่ยอมรับผิดนี่อืมมันมันเหมือนเออมีป้าอุ้ยคนหนึ่งเปิ้นเคยอู้ผมว่าอันทนายคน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 เหงาเนี่ยลวกยิงเหงา
ผม <chuckles> ครับ เออ เออ ๆ นั่น
โอ้แต่คนลวก
คนเหงาลวก เออครับ
อ่าถ้าคนลวกเนี่ยเหงายิงลวกเออต่างไปคิด
เนี่ย <chuckles> ครับ สวัสดีครับ
อ่า อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ฮะ
ของการคือว่าถ้าเอาตำแหน่งไปประกันมาจากเอ่อเวลาถ้าผู้ต้องหาหลบหนีเนี่ย
ครับ
ปวดเนี่ย
เปิ้นจะยะจะได
ไม่จะได้หรอครับ
เออ
<laughs> ครับผม
อาครับ
มีคำถามแหมก็ครับท่าน อันเดียว อ่า อันเดียวโอเค
ครับอา นะครับ
อ่ากรณีที่เอาลักทรัพย์ไปประกันเปิ้นก็ยึดลักทรัพย์อ่า
เออนี่ใจตำแหน่ง ยึดอา ครับ
กรณีเอาเงินประกันก็ยึดเงิน
ก็ยึดเงิน
กรณีเอาสมุดบัญชีเงินฝากประจำไปฝากเปิ้นก็ยึดเงิน
ครับ
เพราะเงินในบัญชีเงินฝาก
ครับ
แต่กรณีเอาตำแหน่ง อ่า ตำแหน่งสมมุติว่าเป็นอาจารย์ อ่า เปิ้นห้องสี่หก
อา อา สี่หก
อ่า สี่หกสามคน
สี่หก
เปิ้นก็ตีราคาคนละ หกหมื่น สมมุติว่านะ หกสามสิบแปด
อ๋อ
แสนแปด อ่า สมมุติว่า อ่า เปิ้นฮื้อประกัน แสนแปด ก็เอาสามคนไป ไป ไป ไปประกัน
ครับ
ตีราคา แสนแปด ปรากฏว่าจำเลยหลบหนี เปิ้นเนี่ยจะได้ฮะ เปิ้นก็จะออกหมายจับและปรับนายประกัน
อืม
เปิ้นก็จะห้องนายประกันสามคนมา บอกว่าต้องปรับนะ เพราะมีความผิดตามกฎหมายเพราะนั่นคือเอาเงินแสนแปดมาจ่าย
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าบ่จ่ายเนี่ยจะได้
ครับ
ยึดทรัพย์ครับ
นั่น
มายึดทรัพย์เพราะอย่างเพราะต้านบ่จ่ายกับปรับ เพราะนั้นนายประกันสามคนน่ะเตรียมเงินคนละหกหมื่นเลย หรือว่าคนใดคนหนึ่งในสามคนเอาเงินไปจ่ายแสนแปด ถ้าบ่จ่ายเนี่ยจะนะเปิ้นก็ยึดทรัพย์
ครับ
ทรัพย์อะไรอย่างนั้นทรัพย์ทุกอย่างที่ต้านมีอยู่
ที่ของท่านมีอยู่
เออ รถกัน อ่า รถแปลงแปลงกันล้านสองล้านที่ต้านขับอยู่ ถ้าติดไฟแนนซ์บ่เป็นหยัง เปิ้นเปิ้นก็ยึดบ่ได้
<chuckles>
หมายความว่า อ่า เอาที่ทรัพย์ที่เป็นของจื้อต้านนั่นละเออ
ครับ นัก นักการเมือง
อืม
หรือว่าผู้ ท่านกำนันอย่างนี้ ใจใจ
ฮะ
ใจตำแหน่งของเปิ้นไปประกันได้ก่อ
นะ ได้ก็ฮะ เออ ได้ฮะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ย อ่า ศาลบ่ได้ซีเรียสต่อใด ขอให้เป็นนักการเมือง เป็นข้าราชการต่างๆ แต่ว่าในสายงานนั้นๆ เช่นกระทรวงมหาดไทย เปิ้นอาจจะมีคำสั่งย้ำมาว่า ขอให้ เอ่อ ข้าราชการ อ่า ส่วนท้องที่ เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย บ่ดีประกันตัวกรณียาเสพติดเนอะ นั่นเป็นคำสั่งต่างหากใน
อ๋อครับ
ในแต่ละส่วนแต่ของศาลนี่มักจะให้โอกาส
ครับครับ ครับ ครับ
เพราะว่าศาลนี่ เอ่อ จะต้องจะให้โอกาสกับผู้ที่ถูกกล่าวหาทุกรายในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ เพราะคนที่ถูกกล่าวหาบ่ได้ถือว่าเป็นคนกระทำความผิด ซึ่งหลักกฎหมายเปิ้นอู้ไว้ชัดเจนว่า เอ่อ ตราบใดที่บ่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าคนนั้นเป็นคนทำผิดหรือการกระทำดังกล่าวเป็นความผิด ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
อยู่ อา
เออ ศาลชั้นต้นตัดสินประหารชีวิตสมมุติว่าข้อหา
ครับ ครับ
อ่า หนักๆ เช่นฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คำว่าไตร่ตรองหมายถึงว่ามีการวางแผน
กึดแล้วกึดแหมอืม
มีการไปโละซื้อปืนไปกดว่า โอ้ เอ่อปลัดเอ่อ
มันจะมาเวลานี้ล่ะอืมมันจะต้องอืมมันจะ
ปลัดกระทรวงคนเนี่ย
อืมครับ
เอ่อมาจะมาเมื่อใดยังวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างมีการ อ่า อย่างต่างๆนานา อ่าแล้วก็ลงมือกระทำความผิดไปปรากฏว่าศาลชั้นต้นเอ่อเชื่อว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิด
ครับ
และจำเลยเอ่อเป็นผู้กระทำความผิดจริงเนี่ยศาลชั้นต้นอาจจะตัดสินประหารชีวิตเขาก็สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์
อุทธรณ์
อุทธรณ์เพื่ออย่างฮะก็เพราะว่าเขาบ่หันตัวคำพิพากษา
ของศาลชั้นต้นครับ
ในเออในศาลชั้นต้นศาลเนี่ยศาลโดยทั่วๆไปกระบวนการยุติธรรมของศาลยุติธรรมเนี่ยศาลสถิตยุติธรรมตีตีต้องย้ำตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีประเทศไทยมีระบบศาลกู้หลายครับเขาจะหันมีศาลปกครองศาลเอ่อแรงงานศาลภาษีอากรศาล
โอ้โฮ ครับ
ฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมันนักเดี๋ยวนี้เขากำลังอู้ถึงศาลสถิตยุติธรรมมีสามชั้นนะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
ครับ ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ครับ
เพราะอย่างถึงมีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็เพราะว่าเอ่อศาลเปิ่นก็เอาคนแปลง
อืม
เออประสบการณ์ต่างๆนานาความคิดความอ่านดุลพินิจมันใจบางทีบ่เหมือนกันนะศาลชั้นต้นอาจจะใจดุลพินิจที่อ่าคลาดเคลื่อน
ครับ อืม
ในในข้อเท็จจริงในบางอย่างกับข้อกฎหมายเมื่อศาลชั้นต้นตัดสินเขาบ่หันตัวเขาจะบอกว่าศาลบ่ยุติธรรมศาลบ่ดีว่าบ่ได้นะท่านมีความผิดข้อหาละเมิดอำนาจศาล
ครับ ไปเออ ครับก็ต้องไปอุทธรณ์เนี่ยนะครับนะ
อ่าเชิญเชิญนะ อ่าเชิญสายนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เชิญเชิญนะครับท่านครับ
อ่าอันคือคือว่ากรณีเนี่ยสมมติว่านายกนี่โดนจับกัญชาไปต้นหนึ่ง
กัญชา ครับ
ครับกัญชาต้นหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ตั้งเอ่อตั้งศาลตัดสินไปแล้วหนึ่งปี ถ้าเป็นเงินก็หนึ่งแสนบาทเดี๋ยวนี้นายสมมติว่านายกเนี่ยไปติดอยู่คนแล้ววันที่สิบเจ็ดนี่ก็คงจะได้สี่สิบเจ็ดวันเขาจะทำคนเรื่องตัวจะขออภัยโทษด้วยก็ครับ
อ๋อ
อ่าคดีถึงที่สุดหรือยังครับ
เรื่องขอไปอยู่
ครับครับครับศาลตัดสินไปแล้วครับ
อ่าศาลตัดสินเอ่อเลยเอ่อคดีถึงที่สุดหมายถึงว่าถ้าอ่าถ้าบ่อุทธรณ์ต้องภายในหนึ่งเดือนล่ำเดือนไปแล้วยังครับ
สี่สิบเจ็ด วันติดไปแล้ว
อ่าวันที่สี่เอ่อวันที่สี่เอ่อวันที่สามสี่วันที่สามเจ็ดเนี่ยจะได้ครบสี่สิบสี่สิบเจ็ดวันนะครับ
อ๋อ ล้ำแล้วครับ
เดือนเดือนเดือนกว่านะ
อ๋อมันล่ำไปแล้วเราเราบ่มีไฟใดอุทธรณ์ฎีกาแม่นก็ครับ
เดือนปลายแล้วครับ
ก็บอกได้ยะบอกได้ยะอุทธรณ์
อ่าก็ก็อ่าคำตอบที่ชัดเจนพิเวศก็คืออยู่ในข่ายฮะอยู่ในข่ายอ่าเพราะว่าการอ่าอภัยโทษโดยเฉพาะปีที่เป็นมงคลเนี่ยนะฮะลักเนี่ยเปิ้นก็จะอ่าพระราชทานอภัยโทษแต่บ่ใช่ว่ากูคน
ครับ
ครับ
เปิ้นก็ต้องคัดฮะอ่าผู้ผู้ต้องขังที่อยู่ในความควบคุมของกรมราชทัณฑ์หรือหรือเรือนจำเนี่ยหรือคุกบ้านเฮาเนี่ยเปิ้นจะมีจั้นฮะจั้นของผู้ผู้ต้องขังเนี่ยจั้นจั้นเลวจั้นดีดีมากอย่างต่างๆนานาเนี่ยเปิ้นก็อยู่ในในกรอบหันแต่อ่าตอบชัดเจนว่าอยู่ในข่ายครับในข่ายที่
ครับ เปิ้นจะพิจารณาอีกแล้วนะครับครับ
อ่า บ่ใจว่าคนใส่เสื้อไผใส่เสื้อดำได้ครับหมดบ่ใจ
ครับ ครับผม
มันต้องพอว่าเสื้อดำตัวนั้นน่ะมันเป็นจะได้พ้อง
มีคำถามเดียวเหรอครับ
อืม
ครับครับครับคำถามเดียวนะครับ
ครับผมครับครับ ครับผม
เนาะ
ครับ
เอ่ออยากอยากจะอู้ต่อแหมน้อยหนึ่งพี่น้องฮะ <laughs> วันนี้ตั้งใจจะอู้เรื่องครอบครัวแต่ว่าเรื่องของการดำเนินคดีอาญาก็สำคัญพี่น้องฮะเอ่อทีนี้ถ้าไผก็ตามที่บ่หันตัวกันในคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะฮะจะไปโทษทนายโทษพยานโทษคนใดคนหนึ่งบ่มีประโยชน์ฮะโดยเฉพาะไปว่ากล่าวศาลไปโวยวายไปหรือไปตำหนิที่เตียนไปเล่าขวัญศาลตั้งนอกก็บ่ได้ฮะเออศาลคนนี้นะดูท่าจะอ่าจะนั่นจะนี่
อืม บ่ได้บ่เออ เออครับนี่
มาลังเข้าข้างปุ่นก็เออจะ
รับเงินเหียปุ้นก้าเนี่ย
อันนี้ถ้าถ้าเปิ่นฮู้ได้ยินเปิ่นจะห้องมา
เป็นเรื่องแหมแล้วนะครับ
เออข้อหาละเมิดอำนาจศาลนี่ถือว่า
นัก
เออนะครับเพราะนั้นเมื่อเขาบ่หันตัวเขาเนี่ยจะได้ฮะได้แต่ยื่นอุทธรณ์
อุทธรณ์
ยื่นอุทธรณ์เมื่อใดครับภายในกำหนดหนึ่งเดือนพี่น้องฮะบ่ใจสามสิบวันใจครับตึงคดีแพ่งคดีอาญา
เออ บางเดือนก็อาจจะ สามสิบเอ็ด วันบางเดือน
อ่า
ยี่สิบแปด เอ็มก็ครับ
อ่าเอา
ภายใน หนึ่ง เดือน
วันจนวันอ่าเดือนจนเดือนพี่น้องฮะ
เออครับ เอ้า ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ครับ
ครับเอ่อการอภัยโทษนี่ต้องได้รับโทษมาก่อนก็ครับหรือว่าบ่ต้องได้รับโทษแต่ถ้าหนีไปเขาก็ถ้าคนมีอภัยเขาก็ได้ทุกคนนี้นะ
อ๋อ ครับ ครับครับคำถามนี้เนาะครับ
เป็นคำถามครับ
ก็นี่ครับผม
ครับครับเอ่อเอ่อมันผมผมเข้าใจว่าคำถามนี่น่าจะมีมีกลิ่นการเมืองน้อยๆเนี่ย
ครับผม
<laughs> ก็บ่อยากจะจะจะตอบในความคิดเห็นแต่ว่าโดยหลักของกฎหมายแล้วนะฮะโดยหลักของกฎหมายตีใจอยู่ขณะนี้นะฮะอ่าคนที่ต้องต้องขังอยู่แล้วเนี่ยอ่าอยู่ในข่ายที่จะรับการพิจารณากฎหมายที่บังคับใจขณะนี้
ครับ
นะฮะส่วนต่อไปตั้งหน้าจะเป็นจะได้เนี่ยก็คงเห็นเรื่องนึง
ค่อยว่ากันครับ
ว่ากฎหมายจะมีการแก้ไขหรือบ่มีการแก้ไขต่างๆนานาก็ลองลองติดตามบ่แต่ว่ากฎหมายที่ใจขณะนี้ณวันนี้นะฮะที่ที่บังคับใจเนี่ยอ่าก็ต้องต้องต้องได้รับอ่าอ่าบทห้องได้รับโทษคือต้องขังอยู่ในกรอบที่กรมราชทัณฑ์กระทรวงอ่าของของกระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์นี่สังกัดกระทรวงยุติธรรมนะพี่น้องฮะ
ครับ ครับ
บ่ใช่กระทรวงมหาดไทยเจ้าสมัยก่อน <laughs> นะฮะเพราะนั่นก็อยู่อยู่ในข่ายดำเนินการพี่น้องครับผมอยากจะอู้เรื่องอุทธรณ์ฎีกาคือมันจบน้อยหนึ่งอ่าทีนี้อ่าถ้าหากว่าอ่าต้านยื่นภายในกำหนดหนึ่งเดือนเสร็จเช่นตัดสินวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะฮะมันก็จะไปหมดก็คืออ่าสิ้นเดือน
ส อา
อ่าหมายความว่า
ครับ
ถ้าวันวันสุดท้ายเป็นวันวันที่ยี่สิบแปดมันอ่ามันมาจะว่าไปหมดวันที่ยี่สิบแปดของเดือนหน้าของเดือนมีนา
ครับ
มันก็จะไปสิ้นเดือนเพราะว่าใจเขาว่าหนึ่งเดือนเปิดไปได้นับสามสิบวันอ่า
หนึ่งเดือน อ๋อ เข้าใจคำว่า หนึ่ง เดือน
อ่าเดือนจนเดือนหลายคนบอกว่าสามสิบวันจริงๆแล้วทีนี้พอใกล้จะครบหนึ่งเดือนเอาละครับนี่เขาไปอย่างเช่นศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกหนึ่งปีหรือสองปีหรือปีกึ่ง